ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ที่นี่คือทางขึ้นพระธาตุนะครับพระธาตุศรีสุราษฎร์ นี่ครับระหว่างทางก็มีป้ายบอก เห็นไหมทางสะดวกสบาย เดินก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็ได้เสือภูเขาก็ได้รถ สี่ล้อขึ้นได้ครับสบายมากขึ้นแล้วก็มีที่จอดรถพอที่จอดรถเสร็จเราต้อง เดินขึ้นไปเพื่อไปนมัสการองค์พระธาตุ ศรีสุราษฎร์นะครับ ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นศาลานะครับที่ท่านในหลวงท่านเสด็จนะครับ ตอนนี้ก็ เราได้สามารถพักผ่อนได้ดูวิวได้ ต่างๆนะครับมีที่นั่ง มีที่พักผ่อนแล้วก็ประวัติต่างๆ ก็ สามารถอ่านได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกศาลาหนึ่งครับประดิษฐานหลวงพ่อทวดนะครับ ให้เราไปนมัสการกันครับ ครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะให้พวกเรามาเที่ยวกันนะครับ มานมัสการองค์พระเจดีย์กันนะครับบ๊ายบาย